ร้อย
อะไรวะไอ้เหี้ย สวยน้อง
เฮ้ยวิทย์ทำไมกูไม่มี overlay อ่ะ
เอ้าเฮ้ย
จะตายละ กูจะตายเฮีย
อย่างนี้เสียนะเสียนะไม่มีโอเวอร์เล
ไม้ที่นี่แปลกสัตว์นะไอ้สัตว์
ไอวิทย์มึงมี overlay ป่ะโอ้ย
เสียนะ ไม่มี
คุย
โอ้เสียงเอ้ยแม่ง
ไม่เป็นไรเว้ย
เราอุตส่าห์ปิดได้
โอ้เขาดูค่าปรับเป็นแสนเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะ
โดนแน่
สวย โอ้
เออไหน
เหลี่ยมใหญ่ๆใช่
ข้างหน้าปะ
ใช่ใช่ใช่โต้เจอโต้เจอนะกำลังมุ่งหน้าไปตรง เส้นพาโลไปทางหน้าคุกใหญ่นะโต้เจอไม่รู้เป็นรถอะไรเดี๋ยวโต้ไปดูใกล้ๆให้ กำลังไปทางหน้าคุกใหญ่เลยครับ
เอแปดเอ้ยซีแปด
เป็นซีโน่นะครับซีโน่ดำ
ซีโน่ ดำเหลือบน้ำเงิน
เป็นสีดำเลย
ร่วม
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปหน้าตู้ใหญ่เอ้ยหน้าคุกใหญ่แล้วนะครับ
ดำทึม ตู้ใหญ่
ถึงหน้าคุกใหญ่แล้วมุ่งหน้าตรงยาวเรื่อยๆเลยครับกำลังออกเส้นออกเมืองนะที่เอ็กซ์คลูซีฟ S48 เจอ กำลังไปทางลอดใต้สะพานเหมืองไม่นะหักขวาไปขึ้นสะพานเหมือง ขึ้นสะพานเหมืองตรงยาวนะครับจะไปออกนอกเมืองนะกำลังมุ่งหน้าไปทางโฮมโปรเส้นเลนปกตินะครับ ออกเมืองเรื่อยๆเลยครับ
มอยลุงสมอย เบอร์11360 อ่ะเป็นเบอร์ตู้เลทนะ
หน้าโฮมโปรตรงยาวเลยนะเส้นเลนปกตินะครับออกเมือง ถึงหน้าบ้านซินเนต้าแล้วครับตรงยาวกำลังไปทางสี่แทงแตงกวาออกเมืองนะ ตรงยาวเรื่อยๆเลย ตรงยาวแล้วไม่นะหักเขาวนกลับไปนะครับอยู่ตรงสะพานแดงนะ
11360 ครับที่โทรี่กำลังไปดูเหมือนจะเป็นเคสทิ้งนะ
กำลังออกเมือง หักกลับแล้วนะครับอยู่ตรงเส้นเลนปกติกำลังออกเมืองเรื่อยๆเลย จอร์จอยู่ไหมเนี่ย
เบา
หลังซ้ายแตก
จะอยู่
หลังขวาแตก
สีชมพูใช่ไหม
เหลือหน้าขวา
หน้าขวาแตก
ซ้ายแตก
ไป Baby choose me เอาปืนมาเล็งกันตรงที่หน้าผากเลือดสาดภาพตัดไม่มีรักที่ซื่อสัตย์ความทรงจำที่ฉันนั้นยังจดจำก็มีแต่เรื่องดีๆที่เธอกับฉันนั้นเคยได้ทำมาก็แม้ฉันควรต้องตายแต่รักของฉันไม่มีวันหายต่อให้เธอให้ฉันตายกี่ครั้ง